เอาละครับท่านผู้ชม วิวแบบว่าไม่มีตากล้องมาด้วยนะครับ
วันนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
เซฟี่
เรา
vlog อย่างเดี่ยวๆสองคน
ตากล้องแม่งไปทำอะไรวะไม่มาวันนี้
กู แขนกูจะหักแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ตากล้องไม่สบายนะครับตากล้องไม่สบายไม่สบายแต่จะไปหาสาวด้วยนะครับจะไปหาสาวด้วย
เหรอ เดี๋ยวเรามันพูดจริงๆเหรอ
<laughs> มันพูดจริงๆเฮ้ยวันนี้
วันนี้ไปไหนดิ
มาหาท่านอีคิวนะครับจะให้ท่านอีคิวไปเที่ยวใกล้ๆบ้านเลย
พาไปทานไอติมพาไปทานกาแฟแล้วไอติมอ่ะอยู่ในกาแฟเขาเรียกว่ากาแฟไอติม เออ
Ice Coffee
ไอซ์คาเฟ่
ไหนพูดดิ Ice Coffee
ไอซ์คาเฟ่
<laughs> เออเดี๋ยวไปดูกัน
เออ พาไปดูกันว่า
เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็มานั่งร้านตรงร้านไอติมแล้วครับสั่งกันเรียบร้อยแล้วท่านอีคิวมีอะไรจะบอกให้ทุกคนทุกคนได้ดูได้ฟังกันเตรียมหัวไว้
ไม่ไม่อะไรผมงงว่าไม่รู้ผมสั่งถูกหรือเปล่าเพราะว่าพนักงานเขาดูเหมือนจะไม่ใช่คนเยอรมันนะครับ
ต่างชาติเหมือนเรา
ต่างชาติคงจะพวกอิตาลีหรือเปล่าก็ผมสั่งน้ำขวดใหญ่ไปผมอยากดื่มน้ำขวดใหญ่เรามาหลายคนแต่เขาได้ให้มาขวดแค่เนี้ย ศูนย์จุดสองห้า ละเหยแล้วอะผมมาตั้งไว้ก็ละหายละเหยหมดแล้วอะเราสั่งอะไรไป
กาแฟเครปภาษาไทยเรียกเครปไหมวะ
ขนมเหมือนขนมบ้านเราอะไรวะ
อะไรเครปเครปเพสไอติมสามก้อนนะ
เออ มัน เออ
สามลูก
ให้เขาดูดิดูดิอันนี้เนี่ย เขาเอิ้นโรตีขึ้นไหน เป็นนูเทลล่า อืม ยังไง มีอะไรจะบ่นหรือจะชมหรือจะประท้วงเลย
มึงเอาป้ายประท้วงมาเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อร่อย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 เขาเรียกว่าอะไรนะที่สั่งมาเนี่ย
ไอซ์คาเฟ่มันเป็น กาแฟแล้วก็ ก้อนไอติม อยู่ในนั้นก้อนหนึ่งแต่เป็นไอติมอะไรผมจะไม่บอกนะครับมันเป็นเคล็ดลับถ้าท่านอยากได้สูตรก็ติดต่อผมมาได้เดี๋ยว
<laughs>
เราจะ
เอานี่ร้านมึงเหรอวะ
ไม่ร้านกูเดี๋ยวกูไปเอาสูตรเขามาให้ครับวันนี้ตากล้องไม่ได้มาด้วยเมื่อกี้ผมฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับท่านแอร์แต่เขาก็เสือกไม่ถ่ายตอนนี้หิวมาก
เอาเหรอ
<laughs> มีแต่ซัดผมต้องมาถ่ายเอง <laughs> ต้องถ่ายนู่นเร็วๆเร็วๆเออน่ะสองคนนั้นน่ะ
ไทยไหนไทยไหน เหรอ
เสื้อแดงน่ะเสื้อแดงน่ะ
ไหนไหนไหน
อ๋อนี่แหละเขาเรียกว่าสี่สิบยังแจ๋ว
<laughs> เหรอ
อืม
แล้วห้าสิบขึ้นไปเหรอ
ถ้าอย่างนี้กูกูยังเอา
<laughs> มันล้อเล่นมันล้อเล่นเอ้ยล้อเล่นเปล่าวะ
ไม่เอามาช่วยเหลือ
อ๋อช่วยเหลือ
พาไปวุ้งไปวัดอะไรเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้เข้าใจผิดกันนะ
อืม
เออไปวงไปวัดไปทำบุญกันเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดทานกันเสร็จแล้วเนี่ยจะไปไหนกันต่อ
เราจะพาไปว่ายน้ำจากแม่น้ำไรน์ ไปไหน ที่นี่ว่ายไปไหน แฟรงก์เฟิร์ตไหม
มึงไม่ไหว้ไปไทยเลยวะ
แต่ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าเมืองแถวนี้มัน
ก็มีผู้หญิงอยู่ตรงกลางของพวกเราอยู่ตอนนี้ เห็นไหมเห็นกันไหม
อ่ากูเลิกขอโทษก็ได้เฮียเอาเอาไปเอาไปชม
<laughs> อ่าจัดกันไปจัดกันไป
บนตาซูมเข้าไป
อาจจะอาจจะไกลกันนิดนึงนะจะจะไกลกันนิดนึง
เอามึงเอาหัวมึงออกดิ
เอาเอาหัว
ขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับว่า
อาจจะพูด
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเด็ดๆให้ ท่านผู้ชมดูเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเมืองนี้มันเมืองผู้เฒ่าบ่มีค่อยบ่ค่อยมีผู้สาว
ไอ้เผื่อมีคนชอบคนแก่เลยเฮ้ย
มึงพูดถึงใคร คงไม่ใช่กูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงผู้ท่านผู้ชม
อ่าโอเค อย่าไปพูดว่าคนแก่เขาเรียกว่าวัตถุโบราณ อนุรักษ์วัตถุโบราณ
คนรักคนชอบเนาะ
มันมีค่านะเว้ยมึงเห็นไหมรถแบบรถเก่าแก่นาฬิกาเก่าๆก็มีค่า
ก็สวยอยู่นะ
เออมึงพูด
ก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าของของมึงอ่ะมีคุณภาพไหม
เออ
ไปพอแล้ว
ตอนนี้มาหน้าร้าน เอเชียช็อปนะครับ จะไปซื้อของให้ คุณแม่ของคิว
ท่านแม่
ท่านแม่
เสด็จแม่ก็อยู่นี่อยู่เยอรมันถ้าใครมาใช้ชีวิตอยู่เยอรมันไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะบ่มีอาหารเอเชียกินหรือบ่มีข้าวกินเลยครับของข้างในเยอะอยู่มีทุกอย่างมีฮอตปลาร้าปลาแดกก็มี
มีทุกอย่างนะครับพวกที่ขยันทำกับข้าว
อืม อืม
ทำทำกับข้าวไทยอะไรก็ตาม
ใช่ท่านใดที่คิดว่ามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วกลัวไม่มีอาหารไทยกินบ่ต้องห่วงมันมีขายหมดชื่อร้านอะไรเนี่ย
ไรเลย มัน
เบนทัน
อ่านว่าอะไรนะ
เบนทะเบนทัน
เป็นคนอะไรนะ คนเวียดนามใช่ไหม
คนคนเวียดนามเขามาเปิด
เออ เป็นเอเชียร้านเอเชียนะครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน
ไป คือ สี่อย่างนะครับ เส้นขนมจีนเส้นจันทร์ ซอสหอยนางรมซอสซีอิ๊วขาว ไปครับไปเบิ้งนี่ไง เส้นขนมจีน เส้นจันทร์นี่นะ แม่นบ่ เส้นจันทร์มันถือว่าครับท่านผู้ชม แม่นอยู่ดอกเส้นก๋วยเตี๋ยว นี่ยังอีกวะ มีหมดนะครับปลาทูก็มี ปลาทู มีหมด กุ้งก็มี อันนี้กับ มันอย่างนี้คือปลาปลาอย่างวะ ครับผม ใบตงใบเตยนี่มืดครับ เส้นขนมปอเปี๊ยะ หมูยอก็มี เห็นบ่
ลูกชิ้นก็มีนะ
ลูกชิ้นก็มี นี่นะครับ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีข้าวกิน ข้าวเหนียวก็มีขายหลากหลายกระสอบเลย นะ
ปลากระป๋อง
นี่ครับปลากระป๋องไทย นี่ครับนี่ ซอสมีหมดทุกอย่าง เราจะได้เงินเป็นค่าสนับสนุนด้วยนะครับโฆษณาไปหลายยี่ห้อเลย นี่ก็มีนี่นี่ก็มี กะปิ กะปิก็มีแต่เราบอกยี่ห้อไม่ได้ เป็นลิขสิทธิ์
ได้น้ำไม่ฝากซื้อเดี๋ยว
เอาละครับท่านผู้ชมซื้อเสร็จไปแล้ว ได้ของมาประมาณนี้
ครบแล้วใช่ไหม
ครบครับ
เราไปเที่ยวต่อนะ
เอาละ ไปต่อ
เอาละครับ ตอนนี้ขับมาถึงตรงแม่น้ำเหมือนอีกแล้วนะครับ
ขับเลยไม่บอกเขาว่าว่ายน้ำมา
มึงว่าเขามีสปอนเซอร์แม่น้ำไหมวะ
ข้างหลังก็จะเป็นไร่ไวน์นะครับลืมบอกไปว่าแถวโคบเล่นหรือแถวที่ผมอยู่เนี่ยไร่ไวน์เยอะเลย
ข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้
ดู โคตรเสียวเลยนะครับเจ็ตสกีเยอรมันแม่งขับบน แม่น้ำที่ยาวและใหญ่ที่สุดได้ เมืองไทยเขาทำกันไหมครับบนแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ เอาไปลงเล่นเองไงเฮีย
<laughs> มึงเห็นไหมมันแกล้งมัน <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้พอแค่นี้ก่อนชิวๆไม่มีอะไรมากให้ทุกท่านได้ดู
ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมก็เป็นบุญเป็นคุณมากผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากทำวิดีโอดีๆสวยๆภาพนู้นภาพนี้ที่ถ่ายทอดออกไปก็ถือว่าเป็นการตอบแทนท่านผู้ชมแล้วกันนะครับท่านใดอยากบริจาคสักบาทสองบาทก็โอนมาได้ ก็เป็น
รับหมดนะครับ
<laughs> รับหมดครับ
รับหมดถุงเท้าอะไรก็รับหมดนะครับผมเดี๋ยวก็ข้างหน้าก็ติดตามกันว่าวิดีโอไหนจะลงมากด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์อยากไปอยากให้เรากินอะไร อยากให้ไปเที่ยวไหน ก็เขียนลงไปในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมติดตาม IG ข้างล่างที่จะเขียนไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่กับเราสองคน iK Air ที วี เสียงอะไรวะ
กรึกกรึ อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ